สวยมากครับคุณแม่
แต่ทีนี้
ต่างหูวิบวับมาก
นี่คือทุกเช้าคุณแม่จะแต่งตัวแต่งหน้าลงมาพร้อมตั้งแต่8
การ
โมงอ่ะคือวันนี้จะไปไหนอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ไม่แต่งไม่ได้นะคะเพราะว่าบางทีเราตื่นมาเราตกใจแล้วเจอกระจกนะส่องกระจกตกใจอุ้ยตัวเราเหรอเราก็ต้องแต่งให้สวยพร้อมออกไปได้เสมอ
เรียกว่าในวัยคุณแม่คือไม่มีเหงา ต้องหากิจกรรมทำ
ไม่เหงาค่ะ
ไม่เหงาต้องหา
ค่ะคุณแม่
ไม่เหงาค่ะหากิจกรรมทำก็ไปทานข้าวกับเพื่อนบ้างอาทิตย์ละ5
กิจกรรม
วัน
โอ้
อีก2 วันก็ ไปฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันปาร์ตี้วันเกิดเพื่อน
ปาร์ตี้วันเกิด
แต่เกิดทุกอาทิตย์เลยนะแต่เกิดทุกอาทิตย์
อาทิตย์ละ5 วัน
อย่างคุณแม่โทษนะครับอย่างสมมติว่าอายุเท่าประมาณนี้เขาจะมีแบบวัยทองอะไรเงี้ย
เออมีเรื่องของฮอร์โมนมีกับเกี่ยวอะไรไหมครับ
มีไหมครับคุณแม่มีแบบ
บางคนเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแต่แม่ไม่เป็นเลยนะ
แม่เจอภาวะนี้บ้างไหมครับแม่
เออ
ไม่เจอเลยค่ะไม่รู้สึกว่า
แล้วมีเพื่อนๆหรือว่าแบบคนใกล้เคียงคุณแม่ที่แบบเป็นแบบ
ก็มีเราก็ชวนเขาออกไปเที่ยวอ่ะออกไปทานข้าวอย่าไปคิดมากเอ้ยชีวิตนี้ใช้
มีประสบปัญหา
ลูกชายเอาใจ
โค้งสุดท้ายให้เป็นประโยชน์
ครับเพราะว่าลูกชายเอาใจเก่งนั่นแหละ
ค่ะแล้วชอบไปรับก่อนเวลา
เอา เราก็อยากเห็นคุณแม่มีแบบมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงเขาดูแลเรามาแล้วแต่ตอนนี้มันเป็นช่วงที่เขาควรต้อง ได้ออกไปเที่ยวแล้วอะไรเงี้ยแล้วจากที่ผมบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงนาทีทองที่เราได้แบบ
อ่า ครับ
เราเริ่มทำงานเราเริ่มนิ่งเราเริ่มมีครอบครัวของตัวเอง
ครับ
มันก็แล้วเราคุณพ่อคุณแม่เราโชคดีที่เขาสุขภาพแข็งแรงเราก็อยากใช้ทุกนาทีเลยตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์ครับ
สำหรับตัวคุณแม่เองกับ
เหมือนช่วงนี้
จ้าจ้าเลย
เหมือนช่วงนี้สังคมกำลังเป็นประเด็นแม่ๆแบบว่ายังทำใจไม่ได้เวลาลูกต้องออกห่างไปมีสังคมไปมีชีวิตของตัวเองคุณแม่เล่าประสบการณ์คุณแม่หน่อย
ออกเรือน
บ้านคุณแม่ไม่เป็น
โอ้คุณ ทำใจอย่างเดียวเลยค่ะไม่ต้องทำอะไรมาก
อันนี้คือพูดในมุมดีแบบบวก
เออเออเออ
ถ้าช่วงแรกๆใช่ไหมคะส่วนมากคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวหรือลูกชาย
ค่ะ
อืม
ก็ต้องแหมตกใจนิดนึงอ่ะลูกเราแหมเราเคยรักจะไปอย่างนี้ใช่ไหมจะไปมีแฟนใหม่แล้วก็มีบ้างงอนเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าไปใส่ใจเพราะมันชีวิตเขาเราอยู่ของเราให้เป็นสุขสนุกไปกับชีวิตทุกวันดีกว่า
ครับ อ่า ครับ อืม คุณแม่ตกใจอยู่นานไหมครับ
ก็ตกใจอยู่นานเหมือนกันนะ
เอาผม
อยากรู้ตอนนั้นตกใจอยากรู้เอ๊ะใครเหรอ
แต่อันนี้คือย้อนไปเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ใช่ใครเหรอ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็อยาก คนไหนอะไรอย่างเงี้ย
แม่เขาก็เป็นห่วงแหละครับเรารู้
ครับ
เป็นห่วง
คุณแม่ทุกคนเป็นห่วงแหละ
คืออยากรู้บ้างอ่ะแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
แต่หลังจากนั้นคุณแม่บริหารความสัมพันธ์ยังไงคุณแม่ระหว่างลูกชายระหว่างแฟน
โอ้ลูก เรารักเราก็ต้องรัก ถูกไหมคะเพราะเพื่อที่เขาจะได้รู้รักลูกเรา
อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่รักเขาเขาก็ไม่รักลูกเราเราต้องรักลูกสะใภ้มากกว่ารักลูกเรา
โอ้
อันนี้คือเคล็ดลับที่ทำให้วันนี้พี่โตมีความสุข
ใช่ ใช่ค่ะ เขามีความสุขเราก็มีความสุข
อืม
ของพี่โตคะได้ยินอย่างนี้แล้วเราสบายใจไหม
ชื่นใจไหมครับ
รักลูกสะใภ้มากกว่าแล้วค่ะพี่โตตอนนี้
นะครับ เดี๋ยวนี้ไปนอกจากรักลูกสะใภ้มากกว่าเดี๋ยวนี้ไปไหนมีแต่คนถามคือคุณแม่มาไหม
อ่า
ไม่มีใครถามถึงโตแล้วแม่มาไหมอะไรเงี้ยครับก็ผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ มันเป็นช่วงนาทีทองของเราอ่ะ
ครับ
มันเป็นช่วงที่เรามีครอบครัวเรามีคุณแม่และการที่เราได้ไปด้วยกัน3คนเนี่ยอย่างเดี๋ยวผมจะเสร็จคอนเสิร์ตเราเล่นคอนเสิร์ตใหญ่วันที่22กรกฎาคมพอเราเสร็จคอนเสิร์ตอาทิตย์หน้าผมจองแล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปพัทยากันนะคุณแม่ไปด้วยคุณแม่ไปด้วยพาหลานๆไปด้วยเนี่ยเป็นวันที่ผม
ครับ
looking forward to ละ
ครับ
เพราะว่าการ moment ที่มันอยู่ด้วยกันเนี่ย มันดีมากครับ
ครับอย่างหลังแต่งงานไปแล้วเนี่ยครับคุณแม่ช่วยรีวิวลูกสะใภ้คนนี้หน่อยครับแบบ
รีวิวรู้สบาย
เออเป็นไงบ้างฮะกับเรา
เลิศปกติดีไหมครับ
ลูกสะใภ้คนนี้ฮะอุ้ย
เออ
เขาน่ารักมากเลยค่ะ ลูกสะใภ้แม่มีสองคนน่ารักทั้งคู่ค่ะแต่เขาก็คนละแบบนะคะ
อืม ครับ
อ่า
จริงๆเวลามีสมาชิกใหม่เพิ่มมาในครอบครัวเราเนี่ยเราต้องมีการปรับตัวอะไรยังไงไหมฮะเพื่อจะได้เข้ากับคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่
ก็ต้องปรับนิดนึงอะค่ะว่าเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาทำอะไรสองคนเนี่ยมันคนละเจนถูกไหมคะ
ครับ
เราต้องปรับแล้วก็จูนสองคนให้เข้าใกล้กัน แม่ก็ต้องจูนหาเขาเขาก็จูนหาแม่ชีวิตจะได้มีความสุขถ้าไม่จูนแล้วมันคลื่นแทรกตลอดอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อ่า
<laughs> เรามีอะไรอยากจะแบบจากลูกสะใภ้คนนี้ไหมครับแบบว่า
ใช่ ใช่เคล็ดลับไหมฮะเนี่ยมีวิธีการที่แบบจะจูนกันได้ติดกันได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่
แชร์เคล็ดลับ
เคล็ดลับ
เคล็ดลับที่จู
แชร์เคล็ดลับในการอยู่ร่วมบ้าน
ในการแบบ อยู่ร่วม
อยู่
กันอย่าง
กัน
ร่วมกัน
happy
อ๋อก็
ว่า
สองคนก็มีอะไรก็คุยกันสมมติเขามาคุยกับเราเอ๊ะเราไม่ค่อยถูกใจเราก็ แต่เราไม่ตอบอย่าปากไวอ่ะ
อ่า
อย่าปากไวเราก็เก็บไว้นิดนึงเขาก็เก็บไว้นิดนึงไปนอนคิดเอ้ยพรุ่งนี้ดีอ้าวว่าไงลูกสวัสดีจบ
ครับ อ่า
พรุ่งนี้ก็ลืมแล้ว
ลืมแล้วตื่นมาก็สวัสดีทักทาย
ต้องหยุดไว้ก่อนเนาะ
ใช่บางทีเราก็ไม่ต้องเร็วมากอะค่ะ
อืม
แม่ไม่รีบ
แล้วอย่างเรื่องหลานรีบไหมครับ
เรื่องหลานนี่รีบไหมคะ
เรื่องหลานเรื่องหลานเรื่องหลานมีกลัวไหม
เรื่องหลานรีบมากรีบทุกวัน
เดินเดินหนีไปแล้ว
เดินหนีไหม
เดินหนีไปแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาค่ะ
อ๋อ
เอ๊ะ เอ๊ะวันนี้เราสัมภาษณ์เรื่องอะไรกันเหรอครับ
อยากหรือยังครับคุณแม่อยากหรือยัง
โอ๊ยแม่อยากมากเนี่ยแม่ฝันทุกวันเลยบอกเอ๊ะเมื่อคืนแม่ก็ฝันว่าแม่ได้อุ้มเด็กเพราะคุณแม่
พี่โตกดดันไหมคะ
กดดันไหมครับพี่เต๋อ
พี่โตพี่เดินออกแบบเมื่อกี้
ครับ
กดดันไหมกดดันไหมแบบคุณแม่
ไม่กดดันค่ะเพราะว่าเจอไบร์ทแม่ก็พูดเมื่อไหร่จะมา
โอ๊ย ทำงานช่วงนี้ช่วงนี้ทำงานกันหนักครับทั้งคู่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ให้สัญญาคุณแม่ได้ไหมคะว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยพี่โต
เมื่อไหร่ดี
โอ้โหนี่ก็อะไรเนี่ยนี่ tag team กันเหรอครับ
คุณแม่ให้เขาเบาๆงานลงไหมครับเพื่อที่จะได้มีเวลา
แหมเขาก็ทำงานหนักทั้งคู่แล้วตอนนี้ ก็ตอนนี้ก็ช่วงทำงานก็ต้องทำงานไปก่อนไม่เป็นไร
ใช่
แม่รอได้
อ่าแล้วอย่างในภาคของโตอะครับคือแบบ
ไม่ได้กดดัน
ไม่ก็
ว่าเราได้วางแผนไว้ไหมครับว่าอีกกี่ปีดีหรืออะไรอย่างเงี้ยได้มีคุยกัน
ก็มีคุยกันบ้างครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่อย่างที่บอกทำงานทั้งคู่แล้วก็ทำงานกันหนักทั้งคู่ครับก็ผมคิดว่าทุกอย่างมีเวลาของมันแหละนะครับก็ผมช่วงนี้เลี้ยงหลานก่อนเนี่ยผมเพิ่งมีหลานอยู่หลานน่ารักเลยทั้งหลานของไบรท์หลานของผมเองคือหลานน่ารักหมดเลยก็เลยบอกว่าเลี้ยงหลานก่อนเลี้ยงหลานก่อนเรื่อง
ครับ อ่า อ่า เลี้ยงหลานก่อน
อยากตอบคุณแม่ยังไงว่าให้รอ
เลี้ยงหลานแล้วก็ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเหงาก็เปิดแอปช้อปปิ้งก่อนเดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้ ฮะ
โอเค เรียบร้อย
ฮะ
โอเคจ้ะ
เอาพี่โตเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึง
อ่ะ ดูคอนเสิร์ต
ครับผม
คอนเสิร์ตไปคอนเสิร์ตที่จะถึง
หน่อย
ได้ครับก็
บัตรขายดีมากเป็นไงพี่โต
สำหรับคอนเสิร์ตPiano and I As It White Present Piano and I The First Concert ในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็บัตรนะน่าจะโซเอาทั้ง 2 รอบแล้วนะครับก่อนอื่นขอบคุณทุกๆคนมาก
ใช่
ๆ ที่ให้การตอบรับที่ดีมากสำหรับ
ครับ
รายการPiano and I นะครับ จริง ๆ แล้วมันก็ใกล้ครบ 1 ปีพอดี ถ้าจำได้ที่เราเจอกันตั้งแต่เราเปิดบริษัท True Tone ที่เรา
อ่า
1 ปีที่แล้วที่เริ่มเป็นรายการ Piano and I ครับก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็โตกันมาถึงทุกๆวันนี้ครับ ก็อยากให้ไปเจอกันในวันนั้นครับรับรองสนุกสนานแน่นอนศิลปินทุกคนเต็มที่แน่นอนครับ
เพิ่มรอบอะไรยังไงครับ
พี่โตคาดไม่กระแสตอบรับมันจะดีขนาดนี้แบบบัตรโซเอาแบบจนแบบ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้ครับ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับ ก็ผมเริ่มต้นเป็นรายการ Piano and I มาเนี่ย ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่า จะได้รับการตอบรับที่เร็วขนาดนี้ใน 1 ปีครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณศิลปินด้วยขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามด้วยครับ
ครับ มีคิดจะเพิ่มรอบอะไรไหมฮะ
ดาราดาราต้องโหนโซเชียล
โอ้โฮ
ดาราต้องทวิตในโซเชี
หลายคน
ครับ
ยลตามหาบัตรเลยทีเดียว
บอกว่ากดบัตรไม่ทันแล้วตอนนี้มันไม่ได้แล้ว
ใช่ คือมีตอนเนี้ยครับพอใกล้ๆวันหลายๆคนก็มาทวิตหาผม DM หาผมโดยตรงที่เป็นศิลปินด้วยกันเนี่ยมาถามบัตรจากผมเลยครับ ผมเองยังไม่มีเลยครับ ครับ ผมเองยังเป็นห้อยคอขึ้นเล่นเวทีเลยเพราะมันแน่นมากๆแล้วขอบคุณผมไม่คิดเรา เริ่มรายการมา1ปี เราตัดสินใจว่าเคาะกันว่าเราจะมีคอนเสิร์ตเพิ่งเดือนเมษายนอย่างเงี้ยเราไม่สามารถหาที่ได้
พี่หนุ่มจ้ะ
ใหญ่กว่านี้แล้วเรานี่คือ the best ที่เราสามารถทำได้แล้วอะไรครับแล้วเราก็ไม่คิดว่าการตอบรับจะดีและแน่นขนาดนี้เลยครับ เราก็เลยขอบคุณมากที่ตอบรับครับ แต่ อย่าเพิ่งเสียใจครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตครั้งนี้ครั้งเดียวครับ เดี๋ยวคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตแค่เปิดเป็น the first concert เป็นรอบวัยรุ่น เดี๋ยวตุลาคมนี้ครับ เราเจอกับคอนเสิร์ต Piano and I Part 2 ก็คือเป็น The Legends ครับคราวเนี้ย
อ่า
The Legend คราวเนี้ยจะมีแต่ ตำนานทั้งนั้นจะมีพี่ปันอาแตมชรัตน์พี่ปุ๊อัญชลี
อ่า
ครับ
อันเนี้ย gen ยัง active ครับ อันเนี้ย
อ่า
คอนเสิร์ตที่จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูครับ เราก็จะแบ่งรุ่นกันเลยครับ เดี๋ยวตุลาคมเจอกันอีกรอบแน่นอนนะครับ
ครับอ่ะอีกเรื่องหนึ่งครับ
อ่ะพี่โตเรื่องน่ารักน่ารักค่ะที่พี่พิธาเขาบอกว่าเอ้ยเคยใช้เพลงพี่โตแบบใช้จีบสาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อาครับผมก็ได้ดูแล้วครับก็จริงๆแล้วดูทุกเช้าอยู่แล้วเพราะว่านะเป็นรายการของไบรท์เองถ้าเราไม่ดูแล้วเขามาถามถึงเดี๋ยวก็จะ ต้องตอบคำถามนิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับไบรท์ผมก็ติดตามดูไลฟ์ทุกเช้าครับก็ได้ทราบแล้วเรื่องรักเธอใช่ไหมครับพูดมาก็รู้เลยว่าแบบ gen เดียวกันแน่นอนนะครับเพราะ gen นั้นก็คงแบบหลายๆคนคงใช้เพลงนี้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะโดนแซวเยอะไหมคะ
ครับ
ก็นิดหนึ่งครับนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งครับก็ น่ารักครับน่ารักดี <laughs> ครับ <coughs>
อืมโอเคเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ